ที่นี่ก็เป็นวัดป่าเหมี้ยงแม่ก๊อหลวงอะค่ะ เอ่อวัด เขาจะ ทำด้วยไม้ค่ะ เก่าดีค่ะ
แต่ก่อนมันเป็นเหมือนกับที่เลี้ยงสัตว์นั่นนะ
ที่เลี้ยงสัตว์ อ๋อเหรอคะ
เออมีแต่ขี้วัวขี้ควาย
ก็หลวงพ่อบอกว่าวัดสร้างมาแล้ว
สองพันปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ามันประกาศประชาธิปไตย
สองพัน อ๋อเหรอคะ
ในใบดินวัดนะ
ค่ะ ก็แปดสิบปี
แปดสิบปีนี้
ค่ะ เก่าดีค่ะ
อ่า
เป็น ไม้สร้างด้วยไม้เนาะค่ะเนี่ยผนังเป็นไม้อะค่ะ
อ่า ใช่ อันนี้เพิ่งทำจะเปิดพระเนตรวันที่สิบเจ็ดสิบหกนี่
เปิดอะไรนะคะ
ที่สิบหกจะเปิดพระเนตร
อ๋อ เปิดพระเนตร
จะจัดงานใหญ่นี่
เดี๋ยวนะคะ เปิด เปิดพระเนตร
ใช่
วันที่
สิบหกสิบเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ดเดือนไหนคะ
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้เหรอคะ
อีกสี่วันนี่
อ๋อเหรอคะ
สี่ห้าวันวันเสาร์นี่ง่าย
อ๋อเหรอคะโอ้ ไม่โดนลูกเห็บเหรอคะที่ผ่านมา
ๆนู่นไงหมุนหมดแล้วนั่นมันข้างบนแตกหมดแล้วต้องได้เปลี่ยนใหม่หมดนู่น
อ๋อ โดนเหมือนกัน
เปลี่ยนใหม่หมด
ก็ขายดี ลงนะหน้าทองเหรอคะ ตำนานการลงนะหน้าทอง
อ่า ทำสิบนาทีก็เสร็จ
อ๋อเหรอคะ
สิบ สิบนาทีสิบสองนาที
ค่ะ